พ่อค้าแม่ค้าหลายรายนะคะตอนนี้ต่างเป็นกังวลค่ะหลังจากพบว่ามีธนบัตรปลอมแบงค์ หนึ่งพัน บาทอ่ะมีคนเอาไปใช้ตามตลาดสดในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขณะที่ธนาคารพาณิชย์บางแห่งก็มีการตรวจพบธนบัตรปลอมที่ปะปนมากับเงินฝากเหมือนกันคือพอไปเช็คๆดูเนี่ยเขาเจอมาสี่ใบแล้วนะ
อืม
และสี่ใบที่เขาเจอแบงค์ปลอมอ่ะเป็นแบงค์พันหมดเลยค่ะคือทำเลียนแบบได้อย่างแนบเนียนจนแทบจะแยกไม่ออกเนื้อกระดาษเอ่ยสีของแบงค์เอ่ยและหลายครั้งที่เราจะบอกว่าให้ตรวจดูลายน้ำพระบรมสาทิสลักษณ์ด้วย
อืม ค่ะ เป็นไงบ้าง
คือมี
โอ้
ส่องปุ๊บเอ้ามีอ่ะมีลายน้ำ
ทำเนียนปกติจะมีส่า ส่องเป็นแบ็ก แบ็กไลต์ เป็นอะไรต้องขึ้นมาเป็น
ใช่ปกติเนี่ยสีเหมือนกระดาษเหมือนแต่พอส่องดูจะไม่มีลายน้ำแต่แบงค์ปลอมรุ่นใหม่นี่มีลายน้ำเหมือนจริงมากค่ะมีเพียงหมวดหมายเลขบนธนบัตรที่ตัวเลขไทยกับอาราบิกจะไม่ตรงกันปกติในหนึ่งแบงค์อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเลขไทยอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเลขอาราบิกแต่ตัวเลขต้องเหมือนกันค่ะแต่แบงค์ปลอมอะเลขเขาไม่ตรงกันก็เลยพอจับสังเกตได้ว่านี่คือแบงค์ปลอมแต่คุณผู้ชมขาไอตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกอะมันตัวเล็กมากผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะมองไม่ชัดนะลูกๆหลานๆช่วยกันดูให้หน่อยนะคะขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนปีนี้หกแปดเนี่ยพบธนบัตรปลอมในภาคเหนือแล้วกว่าห้าสิบฉบับค่ะเชียงใหม่เจอไปสิบหกฉบับเชียงรายเจอไปยี่สิบแปดฉบับตัวเลขนี้พอดูนะเฉพาะสองเดือนนี้ปีหกแปดปรากฏว่ามันเยอะมากขึ้นกว่าปีหกเจ็ดในช่วงเวลาเดียวกันคืออย่างปีที่แล้วเนี่ยที่เชียงใหม่เราพบสิบสามฉบับเชียงรายพบสามสิบหกฉบับและเกือบทั้งหมดของแบงค์ปลอมจะเป็นแบงค์พันค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยฝากมาเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่าเราใช้เงินสดได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังคือสัมผัสค่ะลองจับดูลองจับดูว่าแบงค์ที่เรามีอยู่อ่ะเนื้อสัมผัสมันเหมือนหรือต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าอันไหนต่างอ่ะเดินเข้าธนาคารเลยให้เขาเช็คเลยอันไหนปลอมอันไหนจริงอีกหนึ่งอย่างยกส่องเราจะมีลายน้ำพระบรมสาทิสลักษณ์แต่อย่างที่บอกไปอันใหม่เนี่ยรุ่นใหม่
อืม ค่ะ มีลายน้ำมาอีก
ลายน้ำมีแล้วนะ
ค่ะ
พลิกเอียงเขาต้องดูตามมุมอ่ะ
อืม
มุมสิบองศายี่สิบองศาสามสิบองศาคือมันต้องละเอียดมากจริงๆก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะแต่อันนี้คือการตรวจสอบเบื้องต้นนะคือกระดาษไปเล็งดูเลยถ้ามันมีความเบลอคือความไม่ชัดเจนแปลว่ามันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อืม
แบงค์จริงต้องมีความชัดเจนแม้จะเป็นแบงค์เก่าก็ตาม
อืม
สัมผัสเนื้อกระดาษต้องมีความแข็งแรงถ้าสัมผัสไปแล้วคล้ายกระดาษ เอ สี่
อืม ซีร็อกซ์กันมาแบบนั้น
ปลอมจ้ะ ปลอมจ้ะ
อืม
นะคะและลายน้ำพระบรมสาทิสลักษณ์อันนี้ต้องสังเกตดีๆของจริงจะเห็นภาพแสงเงาคมชัด
ค่ะ
คมชัดเลยนะ เส้นแถบมันจะมีเส้นแถบเนี่ยค่ะเห็นไหมคะแถบสีเงินที่ตัดผ่านมา
ค่ะ อืม
ต้องเป็นแถบแบบต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกันไม่ใช่เป็นแบบแถบแล้วมันเป็นต่อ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 กันไม่ใช่นะต้องเป็นเส้นเดียวกัน
ค่ะ
เมื่อพลิกเอียงให้ตรวจดูลายพิมพ์พิเศษ
ค่ะ
ลายพิมพ์พิเศษและแถบสีที่ฝังในเนื้อกระดาษเราจะเห็นตัวเลขและสีเนี่ยเปลี่ยนไปตามมุมมองค่ะ มันจะไม่ใช่สีเดียวกันคุณลองเอียงไปลองเอียงไป
อืม
ถ้าท่านรู้สึกว่ามันน่าสงสัย
ค่ะ
อย่างแรกเลย แจ้งตำรวจเลยค่ะ
อืม
เหมือนจะโดนแบงค์ปลอมเข้าให้แล้วพ่อค้าแม่ค้าตรวจกันด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือส่งคืนธนาคารพาณิชย์เลยค่ะเพราะการมีแบงค์ปลอมไว้ในครอบครองหรือเอาไปใช้แม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ผลิตคุณก็รับมาอีกทีนึงแต่ถ้าคุณเอาไปใช้ต่อมีความผิดค่ะจำคุกสูงสุดสิบห้าปีปรับไม่เกิน
เอาไปใช้ต่อไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ ค่ะ
สามแสน บาทแม้ว่าคุณจะมีข้ออ้างว่าก็ได้รับต่อมาอีกทีนึงอันนั้นก็มีความผิดนะคะ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าลองดูแล้วกัน เอาใบจริงไว้สักใบหนึ่งนะที่มั่นใจว่าเป็นใบจริง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าได้แบงค์พันมาลองมาเปรียบเทียบมาจับจับดู
ใช
เพราะบางที่เราก็จำไม่ได้หรอกว่าผิวสัมผัสอะเขาเป็นยังไง ใบจริงหนึ่งใบ แล้วก็อ่าลองมาจับดูสิ่งที่ลูกค้าส่งมาให้อ่า
ส่งมา อ่ะ
จ่ายมาให้
อย่างหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าหลายร้านร้านที่ขายดีอะร้านที่ขายดีมักจะมีบ่นว่าจะไปตรวจสอบได้ไงจะเอาเวลาที่ไหนลูกค้าเข้าแน่นร้านจะตายอ่าคุณขาแต่ถ้าลูกค้าเข้าแน่นร้านและคุณไม่มีความรอบคอบสิ่งที่ได้ไปอ่ะอาจจะเป็นของปลอมปรากฏว่าของก็ต้องเสียออกไปเงินที่ได้มาก็เป็นของปลอมอีกยอมเสียเวลาสักหน่อยบอกลูกค้าไปเลยค่ะขออนุญาตตรวจสอบแบงค์นะเพราะช่วงนี้แบงค์ระบาดแบงค์ปลอมระบาดกันเยอะเชื่อว่าลูกค้าน่าจะเข้าใจค่ะ
ลองเปรียบเทียบกันดู ค่ะ อืม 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 อืมๆ อืม ใช่ค่ะ อืม